สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่แฟมิลี่นะครับผม นี่ก็ตอนเช้าๆเลยนะครับผม อากาศก็เย็นครับผมเย็นพอสมควรวันนี้นะครับ สวัสดีค่ะก่อน สวยๆ ดูหน้าตาครับผมไม่สบายนะครับผม ไม่กินหญ้านะครับ ดูหน้าตา สวัสดีค่ะสวยๆค่ะสวยๆสวัสดีค่ะก่อน น้องใหม่ไม่สบาย น้องใหม่ไม่สบาย ไม่กินหญ้าเลยนะครับ กินแต่ดินนะครับผม หญ้าที่ตัดมาก็สวยมากนะครับ ก็ให้บุญให้คุณยายบุญหลายกินแทนนะครับ ผมนู่นคุณยายบุญหลายอยู่นู่นนะครับ ก็หญ้าตัดมาเมื่อกี้ครับสวยมากๆเลย แต่น้องใหม่เขาไม่กินครับ น้องใหม่เขาไม่สบาย กินแต่ดินอย่างเดียวครับผม กินดินนะครับ ดินที่ผมขุดไว้ให้กินนะครับ เขากำลังจับดินกินนะครับ เก็บดินกินแล้ว กินดินอย่างเดียวครับผม ตอนนี้อย่างอื่นไม่กิน เมื่อกี้ก็เอาออกไปเดินนะครับผม เอาออกไปเดิน ว่าจะให้เดินหากินหญ้ากินต้นไม้ ก็ไม่กินนะครับ กินดินนะครับ น่าจะถ่ายท้องนะครับผม ก็วันนี้ก็เลยไม่อาบน้ำให้นะครับ วันนี้ก็เลยแบบ ให้กินน้ำอย่างเดียวนะครับ ดูครับหญ้าสวยมากๆนะครับ ตัดตั้งแต่เช้า นี่ก็ไม่กินเหมือนกัน ส่วนนู่นก็คุณยายแก้วตานะครับ คุณยายแก้วตา ผมก็ขุดดินไว้ให้เขานะครับ ขุดดินไว้ให้น้องใหม่นะครับน้อง เพื่อเวลาเขาแบบเขาอยากกินเขาก็จะได้กินนะครับเขา แบบบางทีเขาขุดเองไม่ได้นะครับเราต้อง ขุดไว้ให้เขาเพราะว่าโซ่เขาไม่ถึงนะครับ วันนี้ก็เลยไม่ต้องอาบน้ำอบแห้ง เพราะไม่สบายนะครับผม ผมสังเกตมาสาม สามวันแล้วครับที่เขาไม่กินเขากินแบบ กินเหมือนเขาไม่อยากกินไม่หิวอะไรเงี้ยนะครับผมเหมือนคนไม่หิวหญ้าหิวอะไร ก็เลยเอ๊ะแปลกๆแล้วช้างเชือกนี้ไม่กินหญ้าแล้วสงสัยจะไม่สบายแล้ว น่าจะถ่ายท้อง นะครับผม ส่วนนี้ก็คุณยายแก้วตานะครับ คุณยายก็อาบน้ำนิดเดียวครับเพราะว่าเย็นช้างแก่เนาะครับผมช้างอายุเยอะ ก็อาบน้ำ แค่เวลาเดียวเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะ หนาวมากแล้วก็ไม่สบายเอา ปกติแล้วก็ถ้าหญ้าสวยๆแบบนี้นะครับน้องใหม่ก็หมดแล้วครับผม อันนี้ <laughs> ไม่ยอมกินเลยครับผมยืน จะได้น้องก็เลยต้องถ่ายท้องก่อนนะครับผมส่วนมากช้างที่ ตั้งท้องก็ต้องถ่ายท้องก่อนนะครับผม นี่ก็ ตั้งแต่ทับมาเข้าหกเดือนครับนี่กำลังถ่ายท้องแรกเลยครับถ่ายท้อง เดี๋ยวหญ้าไว้ให้คุณยายบุญหลายกินแทนน้องใหม่ ช่วงนี้ก็จะประมาณ สองสามวันนั่นแหละครับถึงจะหายไข้ ถ่ายท้องในรอบหกเดือนเพราะว่า จะได้น้องนะครับผมก็เลยถ่ายท้อง กินดินเยอะมากครับวันนี้พรุ่งนี้น่าจะถ้าไม่พรุ่งนี้ก็ช่วงเย็นๆก็น่าจะอึไหลแล้ว น่าจะไม่เป็นก้อนแล้วน่าจะเป็นน้ำแล้วนะครับผมเพราะว่า กินดินเยอะวันนี้น่าตอนเย็นๆก็น่าจะ เป็นอึเหลวแล้ว เพราะว่าสังเกตดูนะครับผม ถ้าเขากินดินช่วงเช้าๆช่วงบ่ายๆเขาก็จะเริ่มถ่ายเป็น ถ่ายเหลวแล้วนะครับผมก็ต้องหาต้นไม้ละ บางทีอาจจะไปหาตัดไม้ช่วงเย็นๆนะครับผมช่วงนี้ก็ยังอันนั้นอยู่ ช่วงเย็นๆค่อยไปตัดไม้เอา ก็เหมือนกับว่าระบบข้างในท้องก็ต้องให้เขาถ่ายออกเป็นน้ำก่อนนะครับ แล้วค่อยแบบ วันสองวันก็น่าจะดีขึ้นนะครับผมเพราะว่าผมต้อง ไปธุระด้วยนะครับวันวันศุกร์นี้นะครับผมจะไปธุระด้วย ก็ให้น้องใหม่อยู่กับเอ่อน้องป้างก่อน เพราะผมจะไปอุดรนะครับผมไปธุระที่อุดร ประมาณวันสองวันนะครับผม ไปหาเอ่อ ไปทำงานนะครับผม พอดี ไปดูพ่อพันธุ์ให้กับ เจ้านายนะครับผมที่อุดรนะครับประมาณวันสองวันนะครับ ก็เลยจะฝากน้องใหม่ไว้กับน้องป้างก่อน แล้วก็จะไปทำงานที่อุดรก่อนสักวันสองวัน แต่ก็น่าจะหายก่อนนั้นมั้งครับผมน่าจะ วันนี้วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์น่าจะหายก่อน นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องใหม่ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่ แฟมิลี่ นะครับผม ก็ ก็นุ่นก็คุณยายนะครับผมเราก็อยู่ที่พัทยาหมู่บ้านชาวเขานะครับผม ขอบคุณแม่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่ แฟมิลี่ นะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ ก็ อย่าลืม Subscribe ให้น้องใหม่ด้วยนะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ